ขยี้อนิเมะขอเสนอ สัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคสงครามสำนักม่านเมฆา ตอนที่ สี่จุดสาม หลังจากได้ยินคำพูดของเสี่ยวติงครับตอนนี้ทุกคนในห้องโถงเนี่ยมองไปที่เสี่ยวติงเป็นตาเดียวกัน เจ้าหมอนี่พูดสั้นๆไม่กี่คำก็ส่งมอบตัวเองและคนในตระกูลเสี่ยวครึ่งหนึ่งออกไปจิตใจเด็ดเดี่ยวจริงๆมีเธอถึงซาถึงกับหนังหน้าในกระตุกเพราะคำพูดของเสี่ยวติงหลังจากนั้นคุณคิดในใจว่าอายุไม่มากกลับมีจิตสำนึกสูงส่งยิ่งตระกูลเสี่ยวมีบุคคลเช่นนี้ไม่ต้องกลัวจะไม่รุ่งโรจน์แต่น่าเสียดาย เจ้าหนุ่มเสี่ยวติงวางใจเถิดจะไม่มีใครส่งมอบเจ้าออกไปต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตแก่ๆของข้าหรือกระทั่งครึ่งหนึ่งของตระกูลมีเธอเอ๋อเราผู้เฒ่าก็จะรับรองความปลอดภัยให้เจ้าคำพูดดังกล่าวครับออกมาจากปากของไฮโปตงที่นิ่งเงียบอยู่เป็นเวลานานตอนนี้ใครก็แล้วแต่ที่พูดขัดคอขึ้นมาคนผู้นั้นคือคนโง่เพราะไฮโปตงเอ่ยปากเองว่าจะปกป้องไม่มีใครสามารถขัดคำสั่งเขาได้ให้เหล่า เสี่ยวติงถึงกับตกตะลึงเนื่องจากว่าการคุ้มครองที่ตระกูลหมีเธอเอ๋อให้กับพวกเขาทุกวันนี้ ได้มาจากยาเฟยและไฮโปตงเป็นคนปกป้องถ้าไม่มีพวกเขาสองคนตระกูลเสี่ยวคงดับสูญไปนานแล้วแต่ไม่คาดคิดว่าไฮโปตงยินดีแลกกับความปลอดภัยของพวกเขาโดยการเอาตระกูลหมีเธอเอ๋อครึ่งหนึ่งเข้าแลกให้เหล่าท่านยังรอให้น้องสาวข้ากลับมา เนื่องจากว่านะครับไฮเหล่ากับทางด้านของเสี่ยวเหยียนมีความสัมพันธ์ที่สนิทใกล้ชิดกันดังนั้นเนี่ยการที่ไฮโปตงนะครับยอมทุ่มสุดตัวแบบนี้ส่วนหนึ่งก็คือยังมีความหวังว่าเสี่ยวเหยียนจะกลับมาส่วนเสี่ยวติงเองก็หวังเช่นเดียวกันว่าในอนาคตถ้าเสี่ยวเหยียนกลับมาคงจะชำระหนี้โลหิตในภายภาคหน้าให้แก่พวกเขา ฮ่าฮ่าข้ามั่นใจในตัวเจ้าหนุ่มนั่นไฮโปตงหัวเราะและพันปาตาไปมองหมีเทอถึงซานและกล่าวขึ้นมาว่า พวกเจ้าหลายคนสายตาคับแคบหรือพวกเจ้าเข้าใจว่าสำนักม่านเมฆาลงมือต่อพวกเราเป็นเพราะตระกูลเสี่ยวจริงๆหลายปีนี้พวกมันมีความเคลื่อนไหวเช่นไรพวกเจ้ามิใช่ไม่รู้สามตระกูลใหญ่แห่งจักรวรรดิเจียนมารวมทั้งราชสำนักฮึพวกเจ้าคอยดูเถิดคอยดูว่าใครจะโชคดีรอดพ้นไปได้บ้างมีเธอถึงซานนิ่งคิดอยู่คู่หนึ่งเขาเองก็รู้อยู่เต็มอกว่าตอนนี้สำนักม่านเมฆากำลังวางแผนกวาดล้างกลุ่มอิทธิพลบนจักรวรรดิเจียนมาแต่ถ้าตระกูลมีเธอเอ๋อมีเวลามากกว่านี้ก็คงจะดีกว่าในใจคุณคิดแบบนี้จริงครับแต่ว่ามีเธอถึงซานเองก็ไม่กล้าพูดออกไปตรงๆเนื่องจากว่าคนที่คุมบังเหียนเรื่องทั้งหมดเอาไว้นะครับหรือว่ามีสิทธิ์ในการตัดสินใจ มากที่สุดในคณะผู้อาวุโสก็คือไฮโปตงดังนั้นไฮโปตงบอกให้ไปตายก็ต้องไปตายบอกให้รอดก็ต้องรอดไฮโปตงนะครับเป็นคนที่มีคุณูปการมากที่สุดที่ทำให้ตระกูลหมีเทอเอ๋อขึ้นมาถึงทุกวันนี้ได้ เรื่องต่างๆนานาที่ไฮโปตงนะเป็นคนจัดทำมา ทั้งหมดนั้นล้วนเพื่อตระกูลหมีเทอเอ๋อทั้งสิ้นดังนั้นตระกูลหมีเทอเอ๋อไม่มีสิทธิ์จะปฏิเสธคำพูดของเขาและที่หยาเฟยสามารถมานั่งอยู่ในตำแหน่งประมุขของตระกูลหมีเทอเอ๋อได้ก็เป็นเพราะไฮโปตงเป็นผู้สนับสนุนเช่นนั้นตอนนี้จะทำเช่นไรดีถ้าอย่างไรพวกเราไปขอความช่วยเหลือจากตระกูลมู่กับตระกูลนาหลานหรือไม่ก็สมาคมนักปรุงโอสถดีหรือไม่ ไม่มีประโยชน์หยาเฟยกวาดสายตาไปโดยรอบและกล่าวว่าขุมกำลังของสำนักม่านเมคาแข็งแกร่งเกินไปคนพวกนั้นไม่กล้าต่อแย่แน่ถ้าพวกเขาอยากช่วยจริงไม่ต้องร้องขอพวกเขาย่อมส่งคนมาเองหากไม่อยากช่วยเหลือหรือไม่กล้าช่วยขอร้องอย่างไรก็ไม่มีประโยชน์ เช่นนั้นหรือจะนิ่งรอความตายหลายคนในห้องโถงเนี่ยอดทนไม่ไหวแล้วยาเฟยนะครับก็เลยหันไปถามกับมีเทอร์ถึงซานว่าผู้อาวุโสใหญ่เพื่อความไม่ประมาทข้าได้ส่งคนในตระกูล ที่อายุน้อยบางส่วนออกจากนครหลวงอย่างลับๆเพื่อรักษาสายโลหิตของตระกูลแล้วแต่หากวันนั้นมาถึงจริงนอกจากยอมจำนนพวกเรามีทางเดียวคือสู้ตายเฮ้ยเจ้ามีสายตายาวไกลจริงๆถึงกับตะเตรียมทางหนีทีไล่ไว้ล่วงหน้าแต่สถานการณ์ตอนนี้เลวร้ายเหลือเกินมีเธอถึงซานถึงกับตกตะลึงเลยที่ว่านะครับทางด้านของหยาเฟยมีการจัดเตรียมแล้วก็มีการวางแผนล่วงหน้าเอาไว้ไกลอย่างมาก หลังจากนั้นครับก็มีคนกล่าวว่ายอมจำนนข้ากลับไม่คิดจะทำเช่นนั้น จะมีจุดจบที่ดีนักมีเธอถึงซานครับกล่าวออกมาแล้วก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่หลังจากนั้นเกิดเสียงระเบิดเสียงระเบิดนะครับเกิดจากกระบี่เล่มหนึ่งที่พุ่งตรงดิ่งลงมา กระบี่เล่มนี้เป็นสัญลักษณ์ของสำนักม่านเมคาหลังจากคนโดยรอบนะครับเห็นตาประทับพลังงานบนฟากฟ้าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเสียงฮือฮานะครับทั่วทั้งเมืองต่างก็มีใบหน้าที่แตกตื่นและผวาภายในตระกูลหมีเทอร์ตอนนี้ครับเกิดความแตกตื่นเป็นอย่างมากคนในห้องโถงเองก็ออกมาจากในห้องโถงเพื่อดูตาสัญลักษณ์บนฟากฟ้า ตาละคนหน้าซีดเป็นไก่ต้มกันเลยทีเดียว ตระกูลหมีเทอร์เอ๋อจงมอบเศษเดนตระกูลเสี่ยวออกมาไม่เช่นนั้นวันนี้จะเป็นวันล่มสลายของตระกูลหมีเทอร์เอ๋อ หลังลอยตาประทับพลังงานปรากฏขึ้นไม่นานเสียงตะคอกเกี้ยวกาเสียงหนึ่งแผ่ปานยุทธอันลึกล้ำแก่กล้ากล้องสะท้อนทั่วนครศักดิ์สิทธิ์เจียนมาเสียงตวาดปานสายฟ้าฟาดผสมประสานปานยุทธสะเทือนเลือนลั่นทุกซอกทุกมุมของ นครศักดิ์สิทธิ์เจียนหมาพริบตานั้นฝูงชนมหาศาลต่างแหงนคอเพ่งมองไปยังทิศทางเดียวกันจุดที่ปานยุทธพวยพุ่งเสียดฟ้า มีเธอเออถึงซานยาเฟยและไฮโปตงแต่ละคนถลาออกมาจากห้องประชุมสีหน้าแต่ละคนเนี่ยมองดูแทบไม่ได้ ตอนนี้จะทำอย่างไรดีมีเธอเออถึงซานกล่าวขึ้น จะทำอย่างไรได้ในเมื่อไม่อยากซีโรลาบเช่นนั้นก็สู้ตายสักคาเถิด ไฮโปตงกล่าวด้วยเสียงคึกเขิม ทุกคนรับคำสั่งเฝ้าระวังตำแหน่งของตนเองอย่างเคร่งครัดอย่าได้แตกตื่นลนลานทันทีที่มีคนล่วงล้ำไม่ต้องรายงานฆ่าได้ทันที และเห็นยาเฟยบัญชาการเป็นขั้นเป็นตอน ไฮโปตงเองก็รู้สึกชื่นใจนะครับแล้วก็ชื่นชมในตัวสตรีนางนี้อย่างมาก หยุนซาน เจ้าเท่าบัดซบเจ้าคิดจะทำลายล้างตระกูลมีเธอเอ๋อข้าก็จะให้เจ้าเจ็บลึกถึงกระดูกโลหิตลังรินขณะสมาชิกตระกูลหมีเธอเตรียมตัวต้านศึก ขบวนทัพของสำนักม่านเมคาเองก็กำลังเดินทางมาด้วยความเร็วพอสมควรการเดินทางของพวกเขาเหล่านั้นค่อนข้างจะสะดุดตาเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายที่พวกเขาใส่อยู่รวมไปถึงชุดที่เป็นเอกลักษณ์ของสำนักม่านเมคาเหล่าบรรดาคนที่แงนมองจากที่ต่างๆภายในนครหลวงสามารถจำแนกได้ทันทีว่าคนเหล่านี้เป็นคนจากสำนักม่านเมคาคิดไม่ถึงคราวนี้สำนักม่านเมคาส่งคนมามากมายเช่นนี้ดูท่าคงอยากกินตระกูลหมีเธอเอ๋อในคำเดียวหลังจากนั้นครับคนไม่น้อยก็ฉุดคิดขึ้นมาได้ว่า สำนักม่านเมคาลงมือคึกคืนป่านนี้ออกจะยัดโสเกินไปแล้ว กองกำลังชุดขาวนะครับที่มีประมาณ หนึ่งพัน คนกำลังเข้าโอบล้อมคฤหาสน์ตระกูลมีเธอเอ๋อเอาไว้ทั้งหมดกองกำลังขนาดนี้นับว่าเป็นกองกำลังขนาดย่อยนะครับกองกำลังหนึ่งเลยทีเดียวก็ว่าได้ถึงขนาดยกพลมาขนาดนี้เพื่อกำราบตระกูลตระกูลเดียวทางสำนักม่านเมคาเองก็ลงทุนไม่ใช่น้อยเหมือนกันภายในนครหลวงเจียนมาเกิดความวุ่นวายขึ้นหลังจากกองกำลังชุดขาวปรากฏตัวออกมาและตอนนี้มีคนบางกลุ่มสะกดรอยตามพวกเขาไปหลังจากรู้ว่าจุดหมายปลายทางพวกเขานั้นตะคือตระกูลหมีเธอพวกเขาก็เลือกหาตึกราบ้านช่องหรือหลังคาบ้านรวมไปถึงต้นไม้ในการดูเหตุการณ์ดังกล่าวว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหตุการณ์นี้ค่อนข้างจะใหญ่โตในรอบร้อยกว่าปีของจักรวรรดิเจียนหมา สามตระกูลใหญ่แห่งจักรวรรดิเจียนหมาตั้งรกรากมาอย่างยาวนานภายในจักรวรรดิเจียนหมาดังนั้นการที่สำนักม่านเมคาต้องการปะทะกับตระกูลหมีเธอเอ๋อหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ต้องเป็นเหตุการณ์ที่มีความน่าตื่นเต้นเป็นอย่างมากแล้วจะสามารถชี้ชะตาว่าตระกูลหมีเธอจะอยู่รอดต่อไปหรือจะดับสูญในคืนนี้พวกเขาเหล่านั้นอยากมาดูจุดจบของเรื่องราวตรงนี้ แน่นอนครับว่าตรงนี้ก็เป็นเพียงบทนะครับบทนำยังไม่มีการต่อสู้กันแบบจริงๆจังๆมากนักต่างฝ่ายก็เพิ่งจะมาประจันหน้ากันอย่างแท้จริงฝ่ายหนึ่งบุกทัพมาโจมตีอีกฝั่งหนึ่งก็ตั้งรับแต่ด้วยกำลังคนนะพันกว่าคนกับตระกูลหมีเทอร์ที่น่าจะมีหลักร้อยคน แน่นอนว่าการต่อสู้แบบนี้ครับทางตระกูลหมีเทอร์ที่เป็นฝ่ายตั้งรับจะต้องเสียเปรียบอย่างแน่นอนโอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบพระคุณมากครับไปแล้วจ้า